สวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคน <coughs> ชอบหนังเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิว One Piece Film Red ครับ ชื่อไทยก็ผมแดงนะครับ ผู้นำมาซึ่งบทสรุปนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมพยายามทำทุกวิถีทางครับ เพื่อไปดูรอบพิเศษ แต่ สุดท้ายก็ทำไม่ได้ เพราะติดงานไม่พอ ดันเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เขาแจกตั๋วรอบพิเศษไม่ทันอีก เต็มไวมากครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เขาแจกตั๋วรอบพิเศษเนี่ยคือไม่ทันเลยครับ ซื้อก็ซื้อไม่ทันแม่งหมดโคตรไวเลยครับ คือเต็มไวมากหมดไวมาก เพื่อนผมได้ได้ดูรอบพิเศษมานะครับ มันบอกว่า ล้นโลงเลยครับ ผมเลยต้องทำใจครับ นี่ขนาดผม เอ่อแฟนวันพีซนั้นน่ะ ยังไม่ทันกินคนอื่นเลยครับ หลังจากนั้นครับ ตั้งแต่วันที่รอบพิเศษเริ่มฉายเนี่ยก็ปิดโซเชียลลบแอปทุกอย่างทั้งหมดเลยครับ เลี่ยงสปอยสุดๆ จนในที่สุดก็มาถึงวันนี้ นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็มาถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับผมก็รอบฉายปกติ นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับผมไม่ดูเรื่องอื่นเลยนะครับ ที่เข้ามาในวันเดียวกัน หนีไปวันพีซทั้งภาคไทยกับซาวด์แทร็กเลยครับ คืออิ่มมากครับ อิ่มแบบอิ่มสุดๆเลย อิ่มในหลายๆความหมายด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็นะ ก็สุดท้ายก็นะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี้ครับ ก็ตัดสินใจครับว่าจะไปดูหนังเรื่องอื่น นะครับ แทน One Piece นะครับ One Piece ก็ นะ ซ้ำมาแล้วในหนึ่งวันสองรอบ หนึ่งวันผมดูสองรอบเลยนะครับ ก็น่าจะอิ่มกัน น่าจะอิ่มพอสมควรแล้วแหละตัวผมเนี่ย นะครับผม โอเค ก็ระบายไปแล้วนะ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอพูดถึงซับไทย ภาคไทยก่อน ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ผมกล้าแนะนำเลยครับ จากประสบการณ์การดูหนังที่ค่อนข้างแย่ กล้าบอกเลยว่า เลือกภาคไทยเถอะมึง เลือกเถอะครับ นะ เพื่อสิ่งที่คุณรัก เอ้ยไม่ใช่ ภาคไทยเถอะครับ ภาคไทยดีมาก ดีแบบ เฮ้ย นี่มันดีที่สุดแล้วมั้งน่ะเออ ทั้งคาตาคุริของพี่ต้อม ทั้งอูตะพี่แป้ง ก็พี่แป้งก็กลางๆ ไม่ได้ ไม่ได้ดีมาก แต่ แต่ก็ดีอ่ะ คิสรุนะต่อยครับ โอ้โห โห ภาคโคตรดีเลยวะ โคตรเข้ากับตัวละครเลย คิสรุผมโคตรชอบเลย นะ มันโคตร แม่งแบบภาษาอีสานมาปนด้วย โอ้โห โคตรชอบเลยว่ะ เฮ้ย แม่งคิสรุแม่งเข้านะ เออ เสียดายว่ะในซีรีส์หลักคิสรุไม่ได้น้าต่อยภาคนะครับ แต่คนเดิมก็คนเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าน้าต่อยมาภาคแล้วแม่งดีกว่าเดิมครับ ส่วนซาคาสกิน้าติ่งเหรอ อุ้ยดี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 เหมือนกันคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแถมตำนานอีกหลายคนเลยครับพากย์ไทยนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆคือพากย์ดีมากขนาดพี่คิม ครีเอทีฟคิม ยังพากย์ดีเลยครับแล้วทำไมผมถึงกล้าบอกให้คุณเลือกพากย์ไทยก็ง่ายๆครับผมซับไทยอุบาทมากไม่ใช่ว่าซับไทยไม่ดีนะครับมันดีทั้งเสียงต้นฉบับทั้ง ทั้งมันกระหึ่มและชัดกว่าพากย์ไทยในด้านเสียงต่างๆแต่ ซับไทยมันมั่วมากไม่ใช่คำแปลครับหรือ หรือคนที่แปลเนี่ยผิดนะครับ ผิดที่คนวางซับและตัดต่อเว้ย ทับกันจนอ่านไม่รู้เรื่องเลยครับไอ้ซับไทยเนี่ยบังภาพเยอะมากงานรีบเหรอวะถามจริง แถมสีของซับปกติมันต้องมีใส่ขอบ ใส่ขอบที่ตัวอักษรไอ้นี่มัน คงเหมือนไม่ใส่อะครับ มันเหมือนแบบไม่ใส่อะครับมันกลมกลืนกับสีขาวชิบหายเลยครับเอาง่ายๆพากย์ไทยครับ เลือกพากย์ไทยเถอะครับ แต่ก็นะ นี่แค่คำแนะนำถ้าอยากดูซับ ก็ไปดู หรือพากย์ไทย ก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังจะตัดสินใจแต่คาดว่าทุกคนน่าจะไปดูกันมามาแล้วแหละวันที่สิบห้านะครับกลัวโดนสปอยนะส่วนพากย์ไทยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมให้คะแนนพากย์ไทย แปดจุดหนึ่ง เต็มสิบนะครับตัดบางฉากไป ศูนย์จุดเก้า นะครับผมบางตัวละครเนี่ยหนึ่งคะแนน นะครับเสียงพากย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบางฉากแล้วก็บางตัวละครบางตัว นะครับ ทีนี้มาที่เรื่องตัวละครและภาพแสงสีเสียงตัวละครออกแบบมาดีครับดีไซน์มาดีทุกตัว เสื้อผ้า ดีครับ ดีมากขายเก่งด้วยเก่งมากๆเลยครับตัวละครนะครับขายขายเสื้อผ้าเก่งมากนะครับผมถึงกับคนในโรงนี่แม่งหัวเราะกันเลยครับโอ้โหฉากนั้นขายเสื้อโอ้โหดูก็รู้เลยครับขายขายเสื้อไม่พอขาย figure แน่นอนโอ้โห มันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกครับดูก็รู้ครับว่าขายครับ เออแต่ตัวละครอุตะก็น่ารักครับสวยมากๆถ้าอยู่ในเนื้อเรื่องหลักคือเรือแฮนค็อกกับลูฟี่นี่ล่มเลยครับโมเมนต์สองคนนี้นี่ดีมากนะครับและเล่าดีมาก แต่ตัวร้าย ออกแบบมายืนโง่ๆครับตัวใหญ่ เออตัวใหญ่ยืนโง่ๆเลยครับให้ตัวละครโชว์ท่าไม่ตายเฉยๆครับแถมดีไซน์เฮยเรียกพี่เลยยังดีครับที่ตัวละครทุกตัวเนี่ย dynamic การขยับมันดูดีมากบวกกับแสงสีที่ช่วยเพิ่มความงดงามของตัวละครขึ้นมาเนี่ยแสงสีรวมแล้วอลังการมากส่วนด้านภาพเหรอครับ เผาครับเผาแบบเผามากนะครับโตเอเข้าใจอยู่เผามากครับ อันอันไหนดีคือดีเลยครับภาพอะระดับที่เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับทั้งสีทั้งแสงทั้งภาพเนี่ย อะไรที่มันดีคือดีไปเลยครับส่วนเผาก็แม่งก็เผาสุดเลยครับ คือแบบ เผาเยอะด้วยนะ ดีครับมี สาม ดี ก็ช่วยเสริมไม่งั้นนะเผาหนักเลยครับส่วนเสียงโอเคครับเข้าใจครับว่ามีแนว musical ว่าเป็นว่ามันเป็นแนว musical นะครับแต่บางทีก็น่ารำคาญและหนวกหูไปบ้าง ถึงผมจะชอบสไตล์ และ เพลงนะครับสไตล์การร้องและเพลงของเอ่อคุณอาโดะเนี่ยมากๆแต่ไม่ได้หมายความว่ามึงจะเล่นจะยันจบเพลงนะครับมันไม่ได้ยังดีครับที่หลังๆเนี่ยเล่นเป็นท่อนๆและไม่รู้ทำไมมันต้องบูสต์เสียงเพลงให้ดังด้วยหนวกหูครับลำโพงแม่งก็แตกด้วยครับไอไอไอซับไทยครับโรงเก้าอ่ะ ของเซ็นทรัลพระรามสามอ่ะโอ้โห ลำโพงด้านซ้ายแม่งแตก โอ้โห แล้วกูนั่งตรงกลางด้วยไงแล้วแล้วผมนั่งแถวเอโคตรหนวกหูเลยโอ้โห โอ้โหเด็กเด็กเด็กมัธเด็กมัธยมมัธยมเด็กม.ปลายแม่งปิดหูเลยครับ เออ ปิดหูเลยนะไอ้ผู้หญิงก็ปิดหูผู้ชายผู้ชายก็ปิดหูให้ผู้หญิงปิดหูให้แฟนตัวเองครับสองคู่แม่งปิดกันเลยนะไอ้คนแก่ข้างๆผมเนี่ยแม่งก็เดินหนีลงไปข้างล่างเลยครับหูลำโพงแม่งแตกครับแล้วแม่งบูสเสียงโคตรดังเลยตอนร้องให้ร้องเพลงอะซับไทยอะภาคไทยก็เหมือนกันครับพอๆกันเลยแต่ภาคไทยยังดีหน่อยมันไม่ได้เสียงดังเกินไปนะครับแต่ผมก็ก็ชอบอยู่ดีแหละครับเพลงนะฮะก็นะ ถึงมันจะน่าหงุดหงิดก็เหอะครับส่วนใครรักตัวละครอูตะจะสนุกและอินไปกับตัวละครอูตะ ส่วนใครเกลียดไม่ชอบก็จะไม่ค่อยสนุกเพราะนางคือตัวหลักนะครับแบบหลักเลย นะครับส่วนใครไม่ชอบแนวเพลงหรือสไตล์การร้อง หรือตัว นักร้องอาโดเองรับรองครับไม่สนุกแน่นอนส่วนผมค่อนข้าง enjoy และชอบตัวละครอูตะจนอวยเลยเลยครับแล้วก็ชอบเพลงด้วยแต่ก็นะงานเผาครับเข้าใจครับว่าทีมงานคนละทีมกัน อีกทีม ทำภาควาโนะอยู่แต่ โตเอครับคุมงานดีๆหน่อยอย่าปล่อยอะไรแบบนี้สู่จอเงินเลยไม่คิดเลยครับว่าจะได้เห็นด้วยซ้ำครับเป็นสิ่งที่ คาดไม่ถึงและสิ่งที่คาดไม่ถึงก็มีเยอะมากนะครับทั้งทางที่ดีและไม่ดีนะครับก่อนอื่นเลยเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับในทางที่ดีเลยคือแชงค์ครับ fan service มากๆโชว์ฝีไม้ลายมือ วาดลวดลายได้ยอดเยี่ยมสมฉายาสี่จักรพรรดิจริงๆครับสิ่งที่คาดไม่ถึงในทางที่ไม่ดีเหรอ ภาพครับภาพแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ spoil แต่เป็นการบอกให้พวกคุณเตรียมใจผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้ฟังคลิปนี้ส่วนใหญ่แล้วไปดู One Piece Film Red กันมาแล้วนะครับเพราะงั้นผมขอพูดให้พวกคุณที่ยังไม่ได้ดูเตรียมใจไว้ การสาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ครับที่โดนแล้วเนี่ยโอ้ ไม่มีแรง โอ้อันนี้เป็นการใบ้ไม่ใช่ spoil นะครับใบ้พวกคุณเตรียมใจว่าจะมีฉากฉากหนึ่ง จะมีฉากฉากหนึ่ง โดนน้ำสงกรานต์ นะครับผม นะโดนแล้วไม่มีแรงนะครับโดนสาดน้ำว่าโอ้ไม่มีแรงสาดน้ำสงกรานต์โอ้ ดูแล้วอุทานเลยครับว่า fuck shit กล้าปล่อยของแบบนี้ด้วยเหรอวะ ตรรกะตัวละครก็แบบ ยอดเยี่ยมเลยครับ ไม่อยากจะพูดโดยเฉพาะตรรกะตัวละครของอุตะบางซีนครับก็ป่วยครับแต่ก็โอเคยังมียังมีเอ่อแถด้วยยังมีแถยังมีโอเคเราเข้าใจละมันมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันแถโอเคเข้าใจ นะครับก็ดูแล้วขัดขัดใจมากนะครับแต่แชงเป็นอะไรที่ดีครับ ดีมากๆคุ้มค่าสุดละในบรรดาซีนทั้งหมดในบรรดา หนังทั้งเรื่องแชงนะครับดีที่สุดแล้วนะครับส่วนใครแฟนตัวยง One Piece ไม่ผิดหวังกับซีนแชงครับแล้วก็เพลงไม่ใช่ว่า เอ อา เอ อา อะไรก็ร้องมันร้องเข้ากับสถานการณ์ถึงแม้บางซีนเพลงที่ร้องและใส่มาจะไม่เข้ากับจังหวะและเหตุการณ์และสถานการณ์นั้นก็เถอะครับแถมชอบใส่เพลงมาในจังหวะที่ผิดเสมอด้วยแล้วก็ฉากฮาๆน่ารักเยอะมาก แถมได้เห็นโมเมนต์ดีๆเยอะด้วยครับทั้งพ่อห่วงลูกมิติที่มากขึ้นของแชง นะครับผมความน่ารักและความไร้เดียงสาของเจ้าหญิงแห่งเสียงดนตรีอูตะ ถือว่าคุ้มค่าครับ นะ และซีนน่าจดจำโมเมนต์น่าจดจำเยอะมากๆมากจริงๆ ทั้งแบบแย่และแบบดีซึ่งแบบดีจะเยอะอยู่พอสมควรครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็น The Movie ที่ดีที่สุดของ One Piece เรื่องหนึ่งเลยถึงแม้จะเรียงลำดับแล้วยังสู้ Film Red ไม่ได้ แต่ก็ดีกว่า Film Gold และ Stampede ในหลายๆเรื่อง แต่ตัวร้ายมิติน้อยกว่า Stampede นิดนึง นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้อยกว่า Film Gold นิดนึงนะครับ ส่วนเชยกว่า เชยกว่า Stampede ไหมผมว่าดูดีกว่า Stampede มันก็ดีกว่าในหลายหลายๆเรื่องแหละอืม นะทั้งความประทับใจและดราม่าซึ้งๆนะครับโมเมนต์พ่อลูกอันนี้ดีกว่าแน่นอน ดนตรีที่เพราะกว่าแต่ไม่เสนาะหูเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเร่งเสียงดังเกินไปนะครับจริงๆมันควรทำให้มันเสนาะหูครับถ้าคุณไม่เร่งเสียงไม่เร่งเสียงให้มันดังอะครับผมรับรองเลยว่าเสนาะหูแน่นอนส่วนใครไม่ชอบเพลงก็อาจจะไม่ไม่ชอบเลยนะครับไม่ชอบเพลงไม่ชอบสไตล์การร้องก็ ก็ไม่ต้องฟังนะครับพยายามข้ามๆไปพยายามฟังฟังหูทวนทวนลมไปครับแต่ผมชอบแนวสไตล์การร้องของเขานะครับการเร่งเสียงการ การดึงเสียงของตัวเองออกมาเนี่ย มันผมชอบครับผมชอบ ที่อาโดะร้องนะครับแถมมิติตัวละครก็ดีครับดีกว่าภาคก่อนเล่าดีและน่าจดจำนะครับจนมีน้ำตาตกไม่รู้ตัวในไคลแม็กซ์นะครับ ก็อินนะครับอินกับตัวละครอุตะนะครับน้ำตาตกก็ไม่แปลกแล้วก็น้ำตาตกในอีกความหมายหนึ่งคือ ซึ้ง และประทับใจในแชงค์นะครับ แต่แปลกนะครับภาคนี้โทนแปลกนะครับแปลกจากภาคอื่นๆเลยสำหรับสายแอคชั่นของ One Piece เนี่ยมีผิดหวังนิดหน่อยใครที่มาดูเก็บแอคชั่นเนี่ยถือว่าผิดหวังครับ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับไม่ไม่เยอะมันก็แอคชั่นดีอยู่ นะครับก็ทำใจครับไปดูหน่อยนะมันจะมีความน่าเบื่อปนๆมาแต่แค่ช่วงแรกครับอดทนหน่อย เพราะว่าภาคนี้คือภาคของอุตะอดทนหน่อยครับ airtime นางเยอะนะเยอะกว่าชาวบ้านเลยแล้วก็บทตัวละครจะถูกเกลี่ยไปในทางที่แย่นิดนึงมันเกลี่ยไปไม่สุดนะครับเพราะว่า airtime ให้อุตะหมดแล้วเพราะงั้นอดทน ถ้าคุณอดทน ดูคุณจะเจอ Easter egg นะครับ อดทนดูช่วงแรกๆนะครับคุณจะเจอ Easter egg เยอะแยะนะครับแล้วก็เขาหยอดให้เราตลอดการเดินเรื่องเลย ถึงแม้ว่าด้านบท เนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องจะไปทางแย่แต่ที่เหลือคือดีเกือบ perfect เลย อลังการสมราคาคุยครับ เจ็ดจุดสาม เต็มสิบ ใน ในความคิดเนี่ยผมให้แค่นี้ครับนี่คืออวยนะครับที่ผมให้แค่นี้เนี่ยคืออวยนะครับถ้าไม่อวยเนี่ย และผมไม่ใช่แฟน One Piece เนี่ย คือให้แย่เลยนะครับ ให้หกเต็มสิบเลยนะ แต่อวยครับอวยไงครับรักในตัวละครอุตะแล้วก็รัก One Piece ส่วนใครที่เห็นรีวิวแล้วตัดสินใจไม่ไปดูผมขอเปลี่ยนความคิดนะครับพวกคุณ ว่าไปดูเถอะครับสนับสนุนหน่อยอันนี้อันนี้คือเสียมนะผมขอเสียมให้พวกคุณนะครับว่าไปดูเถอะสนับสนุนหน่อย แถมดูจอใหญ่ลำโพงกระหึ่มอีกนะครับผมถึงแม้ว่าลำโพงบางโรงหนังเนี่ยมันจะแตกก็เหอะนะครับก็ได้เห็นแชงสู้แบบเต็มๆด้วยนะครับก็ไปดูเถอะครับ ได้ดูจอใหญ่ขนาดนั้นคุ้มนะครับ นะอย่าไปรอดูของเถื่อนเลยครับอารมณ์ประสบการณ์มันต่างกันมากประสบการณ์ในการดูในโรงหนังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ ดูในมือถือ นะครับเว็บเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับประสบการณ์จะต่างกัน เราได้เห็น นิสัย character ของแชงที่มากขึ้นแบบนี้ไม่ไปดูไม่ได้หรอกครับ ส่วนถ้ากลัวเรื่องเพลงก็ให้คิดซะว่าเราไปดูคอนเสิร์ตของอุตะนะครับเพราะว่าเหมือนดูคอนเสิร์ตของนางมากกว่าและเหมือนดู VTuber เต้นไปด้วย ไปดูเถอะนะครับ The Movie ภาคต่อไปก็เอาอาโดมาร้องก็ได้ แค่อย่าให้มากไปเหมือนภาคนี้จะขายอะไรก็ให้เพลาๆลงบ้าง นะถึงเพลงจะดีมากๆก็เถอะครับโดยเฉพาะฉากจับตัวกลุ่มหมวกฟางเพลงเข้ากับฉากและภาพสุดๆเลยครับมันเล้าอารมณ์มากๆนะครับผมก็อยู่ในช่วงที่เอ่อตอนที่รู้ว่าพวกลูฟี่เนี่ยคือโจรสลัดนะครับนั่นแหละครับเริ่มร้องเลยครับโคตรเอา โคตรเลยครับแบบโคตรดีเลยครับเขาเอาเพลงใส่ได้ตรงจังหวะได้ดีสุดแล้วครับในซีนทั้งหมดเนี่ยและเป็นซีนที่เพลงเข้าไม่พอครับทุกอย่างดีไปหมดเลยครับน่าจดจำมากๆทั้งตอนที่เอ่อ ไม่ spoil นะครับก็ทั้งตอนที่แบบเออนั่นแหละนะครับเพลงขึ้น แล้วก็จับตัวกลุ่มหมวกฟางนะครับแล้วก็ นะอุตะร้องเพลงจับตัวกลุ่มหมวกฟาง นะครับผมลูฟี่โดนจับไปไว้บนเวทีนั่นแหละครับเป็นตอนที่เพลงแม่งดีและมันมันมากๆกับฉากบู๊ฉากแอคชั่นและมันเข้ามากครับเพลงดีมันแอคชั่นดีนะครับในตอนนั้นถึงแม้ว่าจะน้อยไปหน่อยแต่นะ ดีครับที่ไม่เล่นจนจบเพลงแต่ก็ดีครับนะถือว่าดีเลยถือว่าใส่ได้ตรงจังหวะนะครับผมส่วน end credit ฮานะครับแต่ ไม่มีหาเลยเลย นะครับผมแล้วก็ผม move move on จากเพลงของ อาโด และ The Movie ภาคนี้ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับอยากจะไปซ้ำสักสิบรอบแต่ทำไม่ได้ครับสองรอบพออาจจะมีรอบสามแต่ไม่น่าจะมีรอบสามหรอกครับเพราะว่าผม ไม่มีเวลานะครับไม่ก็อาจจะไปดูวันที่ยี่สิบหกก็ได้ก็คือวันนี้แหละวันที่อัดคลิปเนี่ยแหละอาจจะไปดูก็ได้รอบนู่นรอบนี่เพราะว่าอีกเรื่องนึงที่ผมจะไปดูเนี่ยมันรอบห้าโมงสิบนะครับก็ไม่ ก็มันว่างอ่ะ <laughs> แต่ไม่อยากเสียเงินแล้วครับขี้เกียจเก็บเงินไว้ดีกว่านะครับก็เลยแบบ ต้องอดทนนะครับทั้งที่อยากซ้ำแต่ผมก็นะพอก่อนแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับไอ้สองรอบเนี่ย แต่ผมแค่ move on ไม่ได้เท่านั้นเองครับ ก็ถ้าคลิปยาวไปหรือมีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับฟังกันยาวๆไปเลย นะก็ไม่มีสปอยนะครับแค่บางอย่างเนี่ยเหมือนสปอยแต่นั่นแค่บอกให้คุณเตรียมใจ และรับรู้ว่า ฉากไหนดีฉากไหนไม่ดีนะครับผมไม่ได้สปอยโดยตรงขอให้ดู One Piece อย่างสนุกนะครับ Adios.